ชุดนี้เลยครับ เป็นคัน weight แปดสิบเจ็ด นะครับ จาก นี่นะครับ Airgear X-Cross Nano นะครับ
เอาจัดมาให้แล้วนะครับ คันตีชะโดตีปลาช่อนที่หลายคนถามหากันมากที่สุดเลย สายโหดเนี่ยมันต้องเจอคันนี้ คัน Airgear X-Cross Nano รุ่นนี้เขาก็ดีไซน์มาโคตรสวยเลยนะครับ ตรงมือจับ release เนี่ยก็เป็นก๊อกนะครับ มีทั้ง bait ทั้ง spin นะครับ แล้วก็ด้ามท้ายเป็นยางแบบนี้เลยนะครับ
ตรงเนี้ย
เป็นมือจับก๊อกคุณภาพดีเอกลักษณ์ของเขาเลยคันรุ่นนี้นะครับก็ชื่อว่า
เลย
X-Cross Nano นะครับจากค่าย Airgear เขานะครับก็มีความยาวอยู่ที่ หกจุดหก ฟุตนะครับ weight อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ตกปลาดังๆเนี่ยเขาก็เอาไปใช้ตีชะโดกันเพียบเลย งานช่อนนี่ก็วัดมันมากไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ก็ลองเอารอก spinning มาใส่กันดูเลยนะครับ เสร็จแล้วนี่เป็นไงโคตรหล่อนะครับน่าใช้มากจับถนัดมือด้วย weight แปดสิบเจ็ด weight เนี่ยนะครับก็บอกเลยว่าวัดปลาโคตรมันนะฮะใครที่มีปัญหาวัดปลาไม่ค่อยติดเนี่ยต้องจัด weight นี้เลยครับอยู่แน่บอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นคันกาไฟยอดฮิตที่นักตกปลาเอาไปใช้ทำคลิปกันเยอะแยะเลยนะครับคุณภาพดีแข็งแรงตอนนี้ลดราคาอยู่เยอะเลยครับรีบกดไปที่ตะกร้าใต้คลิปเลยครับ